โอ้ อุ่นใดใด สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่ๆนะคะ วันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะ ครูก้อยกับพี่เจมส์นะคะ แล้วก็น้องเมดานะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้กับแม่ๆแล้วก็ทุกครอบครัวนะคะ ประสบความสำเร็จได้มีโอกาสเป็นแม่นะคะ ต้องอย่าท้อนะคะ ต้องสู้ ต้องบำรุงดูแลตัวเองนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะ ครูก้อยเชื่อว่าแม่ๆทุกคนก็จะได้มีคนที่น่ารักแบบนี้เรียกเราว่าแม่แน่นอนนะคะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่ตอนนี้กำลังบำรุงอยู่อย่างเคร่งครัดครูก้อยเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ครูก้อยอยากจะดูภาพครอบครัวของคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่เนี่ยถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่บำรุงนะคะ ก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะ ถ่ายรูปคู่กับลูกของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพอัลตราซาวด์ก็ได้นะคะ ลูกที่อยู่ในท้องก็ได้ หรือว่าคนไหนที่คลอดออกมาแล้วนะคะ ก็อุ้มเบบี
ภาพสองขีดก็ได้นะอ่า
ใช่ภาพสองขีดก็ได้นะคะ แสดงให้เห็นว่าคุณแม่ได้เป็นแม่สมใจแล้วนะคะ คู่กับผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะ ส่งมาที่ ไลน์ at baby and mom dot co dot th นะคะ สิบ ภาพที่ครูก้อยและพี่เจมส์ประทับใจนะคะ
เลือกแล้ว
ครูก้อยก็จะมอบโปรตีนเฟอร์ตี้ให้คุณแม่ไปบำรุงจำนวน สิบ ท่านเลยนะคะ สิบ รางวัลค่ะ ประกาศผลวันที่เท่าไหร่ คุณแม่อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ baby and mom dot co dot th นะคะ
นะ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
เอามอบคุณแม่เลย
ไหนลูก
จรวด
ไหนคะ
โอ
ว้า
้
ว นี่
เออ
ขอบคุณนะคะ น้องเมดาวาดเองเหรอลูก มีใครบ้างคะ ไหนลองชี้ดูซิ
มีใครบ้างลูก
ป๊าป้า แม่ก้อยน้องวิดา
ว้าว
นั่นนั่นนั่น
อุ่นใดใด
จับนม
โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
มี
อุ่นอกอ้อมแขน
อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน